สวัสดีครับ วันนี้พบกับวิโก้แอนทีมวันนี้เราจะมาเสนอ5วิธีการเนียนเมื่อเราล้มไปดูกันครับ
โอเคครับอันนึงอย่าเพิ่ง
วิธีที่1เต้น B-boy เพื่อ มันทำไมโอ้โหช่วงนี้ฝึก B-boy
ฝีมือโหดครับ
วิธีที่2คิดว่าฟิตเนส
ปิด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 
วิธีที่3เล่นกับเพื่อน
Headshot headshot
วิธีที่4
วิธีเอาสัตว์เอาข้างใน
วิธีที่4แสดงหนัง ปืนนี่ก็ลื่นดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระเอก เฮ้ยทำไมโดนนะเฮ้ยจริงหลบกระสุนเฮ้ยโอ้โห
โอ้หนังเรื่องนี้ได้รายได้5 ล้าน 5 ล้านพิกเซลเลยนั่นเนี่ย
วิธีที่9บอกเขาไปเลยว่าเราล้ม
เป็นที่อะไรวะ
ผมล้มจริง
เป็นล้มเหรอ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบเกรียนฮานที่มาคนเดียวครับมาเหนือ ซึ่งก็ถ้าชอบก็กด
sub และกดไลค์และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู
เอาไปไกลๆหน่อยกดไลค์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  เด้บ๊ายบาย บายกับไอ้หน้าแป้ง